หากเราเป็นลูกหนี้ จำนองของสถาบันการเงินต่างๆ หรือของธนาคารหรือเจ้าหนี้ทั่วไป ซึ่งไปจดทะเบียนจำนองนั้น ซึ่งการจดทะเบียนจำนองเจ้าหนี้ มักจะ มี ข้อกำหนดเอาไว้ว่า หากมีการ บังคับคดีขายทอดตลาดทรัพย์สินซึ่งจำนองนั้น ได้เงินไม่เพียงพอ แก่การชำระหนี้ เจ้าหนี้สามารถที่จะยึดทรัพย์สินของลูกหนี้ อย่างอื่นเพื่อนำมาขายทอดตลาดชำระหนี้จนครบถ้วนได้ ซึ่งนี่เป็นข้อตกลงพิเศษของเจ้าหนี้ <coughs> เมื่อ ระหว่างเวลาที่ลูกหนี้ชำระหนี้ ผิดนัดนั้น หากเจ้าหนี้ได้มีการยื่นฟ้อง ต่อศาล มีการทำสัญญาประนีประนอมยอมความกัน หาก ลูกหนี้ ผิดนัด <coughs> สัญญาประนีประนอมยอมความ หรือไม่ไปศาลตามที่กำหนดนัดนั้น เจ้าหนี้จะนำ <coughs> ทรัพย์สินซึ่งจำนองนั้นออกขายทอดตลาด เพื่อนำเงินมาชำระหนี้ ให้กับเจ้าหนี้ แต่ปัญหาระหว่าง ที่นำทรัพย์สินซึ่งจำนองนั้นไปขายทอดตลาด ยังขายไม่ได้ ระยะเวลาผ่านไปหลายนัด ก็ยังขายไม่ได้ทำให้เจ้าหนี้ ร้อนรน เจ้าหนี้ก็หาวิธีทางแก้ ไปยื่น ขอยึดทรัพย์สินของลูกหนี้ เพิ่มเติมซึ่ง ไม่ใช่ทรัพย์สินจำนอง ก็คือทรัพย์สินจำนองแล้วแต่ยังขายไม่ได้ก็ไปยึดทรัพย์สินอย่างอื่นที่ลูกหนี้มีอยู่ เพื่อบังคับขายทอดตลาดนำมาชำระหนี้ให้แก่เจ้าหนี้ โดยเร็วที่สุด เจ้าหนี้สามารถทำได้หรือไม่ ซึ่งเมื่อเจ้าหนี้ได้ยื่น ขอให้เจ้าพนักงานบังคับคดียึดทรัพย์สินอย่างอื่นเพื่อนำมาชำระหนี้ ให้แก่เจ้าหนี้นั้น ลูกหนี้ ก็เห็นว่าการกระทำดังกล่าวไม่ถูกต้องไม่ได้รับความเป็นธรรม การกระทำดังกล่าวนั้น เจ้าหนี้จะยึดทรัพย์สินของลูกหนี้เพิ่มเติมได้จะต้องนำทรัพย์สินซึ่ง นำไปจำนองนั้นต้องขายทอดตลาดให้ได้ก่อน ถึงจะไปยึดทรัพย์สินอย่างอื่นของลูกหนี้ได้ เพราะว่ามีการยื่น คำร้องฟ้องร้องกันต่อศาลศาลก็ได้มีคำวินิจฉัยว่าการกระทำของเจ้าหนี้นั้นเป็นการกระทำที่ ไม่ถูกต้องการที่จะยึดทรัพย์สินของลูกหนี้เพิ่มเติมได้นั้นจะต้อง นำทรัพย์สินซึ่งจำนองนั้นออกขายทอดตลาดให้ได้ก่อน หากได้เงินไม่เพียงพอนั้นสามารถที่จะยึดทรัพย์สินอย่างอื่น เพื่อนำมาชำระหนี้จนครบถ้วนได้ แต่จะไป บังคับทรัพย์สินอื่นของลูกหนี้ โดยที่ การขายทรัพย์สินซึ่งจำนองนั้นยังขายไม่ได้ ไม่สามารถที่จะยื่น เพื่อ ดำเนินการยึดทรัพย์สินของลูกหนี้ได้ นะครับศาลก็ยก คำร้องของเจ้าหนี้ที่จะยึดทรัพย์อย่างอื่นได้ เรื่องนี้ก็ได้ให้ ข้อคิด ก็ให้ลูกหนี้ซึ่งเป็น ชาวบ้านราษฎรทั่วไป หรือเจ้าของกิจการได้เห็นว่า เมื่อเรานำทรัพย์สินไปกู้ยืมเงินจากสถาบันการเงินนั้น โดยนำไปจำนองแต่เจ้าหนี้มักจะ ได้มีข้อตกลง ใต้สัญญาว่าหากขายทรัพย์จำนองนั้นไม่ได้เงินไม่เพียงพอแล้วสามารถที่จะยึดทรัพย์สินของลูกหนี้อย่างอื่นเพื่อนำมาชำระหนี้ให้ครบถ้วนได้ แต่ ในระเบียบหรือของกฎหมายนั้น เจ้าหนี้จะยึดทรัพย์สินของลูกหนี้ได้ ต้องขายทรัพย์จำนอง ให้เสร็จสิ้นก่อน หากได้เงิน ไม่เพียงพอ ในหนี้ของตนเองแล้วถึงจะไปยึดทรัพย์อย่างอื่นของลูกหนี้ได้ นะครับนี่คือ มาให้ความรู้ การที่เจ้าหนี้จะยึดทรัพย์อย่างอื่นของลูกหนี้ในทันทีทันใดไม่ได้ นะเป็นข้อกฎหมายเป็นการให้ความรู้แก่ <coughs> ประชาชนซึ่งมี ต้องการให้ความรู้แก่ประชาชนได้รับความรู้อย่างทั่วถึงนะครับ หากท่านมีปัญหา ไม่ว่าจะเป็นคดีแพ่ง คดีอาญาหรือการ กระทำดังกล่าวของเจ้าหนี้นั้นถูกต้องหรือไม่ ขอให้ท่านไปปรึกษาทนายความที่ท่านรู้จัก นะครับหากท่านไม่รู้จักทนายคนใดก็โทรมาทนายณัฐยินดีให้คำปรึกษาครับสวัสดีครับ